อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ตัวทำเกมของลิเวอร์พูลรู้สึกผิดหวังที่ทีมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อแมนยูไนเต็ดตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย พร้อมขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนทีมอย่างไม่เปลี่ยนแปลงแม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นตามที่ใจต้องการ หลังเกมที่ลิเวอร์พูลพลาดท่าพ่ายแมนยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สามต่อสี่ จากเกมในช่วงต่อเวลาพิเศษนั้น หลังจบเกมแม็กกาได้โพสต์ความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมไว้ว่า น่าผิดหวังที่ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่เราต้องการ แต่เราเรียนรู้จากมันและก้าวไปข้างหน้าโดยเชิดหน้าไว้ ขอขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนเราไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเคย รายงานข่าววันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ